ฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลมพับหลับเพลินไปกับฉัน
กอดชุดพรุงพรังฉันไหม รังเกียจฉันไหมปวดไหล่ใช่ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี
ที่เหนื่อยก็คงหายดี
สุขสกาวเคียงข้างดาวดวงใหญ่ ทิ้งต้นลืมใบ ใช้ไลการดา
ชำมะเลียงเจ้าลอย หลงคอยเจ้าคงไม่มา
สมัยก่อนเนี่ยผมก็ว่าผมพอตัวนะหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเล่นดนตรีร้องเพลงไม่เบาละแต่ในยุคปัจจุบันนี้มันมีคนอยู่คนคนหนึ่งนะครับเด็กคนนี้น่ารักหล่อเหลาเล่นดนตรีร้องเพลงเนี่ยนึกชื่ออยู่
สวัสดีครับพ่อ
อ๋อน้องว่านนี่เอง
ผมว่านธนกฤตครับ
ชำมะเลียงเจ้าเอ๋ยเจ้าเลยพื้นดินถิ่นไป สุขสกาวเคียงข้างดาวดวงใหญ่ ทิ้งต้นลืมใบ ใช้ไลการดา
ชำมะเลียงเจ้าลอย หลงคอยเจ้าคงไม่มา เด่นบนฟ้าเหินนภา เริงรา บานเบ่งดาราเจ้ามาลืมคำ
ใบ ต้นโรยเจ้าบอย ถิ่นสี ดำเจ้าบินสูงสักวัน ลงต่ำกลีบดอกใบช้ำชำมะเลียงเคียงใคร
ชำมะเลียงแก้วตา สัญญาข้ามีด้วยใจ จากชาวดินที่ยุพินลืมได้หลงเพลินกับใคร เหินฟ้าลืมดิน
ใบต้นโรยเจ้าบอย ถิ่นสีดำเจ้าบินสูงสักวัน ลงต่ำกลีบดอกใบช้ำชำมะเลียงเคียงใคร ชำมะเลียงแก้วตาสัญญา ข้ามีด้วยใจ จากชาวดินที่ยุพินลืมได้ ลงเพลินกับใครเหินฟ้าลืมดิน
กาแฟสวคอฟฟี่พลัสสองแปดหอมกลิ่นโสกรุ่นกลิ่นกาแฟกลมกล่อมอร่อยแท้ต้องกาแฟสว
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ
วานสวัสดีขอบ
สวัสดีครับคิดถึงคิดถึงผมอยู่ข้างหลังพ่อบอกว่ามันมีเด็กคนนึงนะ ที่จะแบบต่อกรได้ผมนี่ใจใจแป้วเลยบอกจะเอาอะไรไปไปวัดกันยังไง
อืม
ไม่ได้แต่ว่าวันนี้นะครับเป็นรายการที่โทรมาชวนแล้วปฏิเสธไม่ได้ จะมีปรากฏการณ์นี้ที่ไหนที่คุณวินัยทำ YouTube ไปยังไงก็ต้องไป
ต้องถามคำถามแรกกับว่านเลยทันฟังเพลงของพ่อเนี่ยด้วยเหรอครับ
ได้เสมอครับ ทันครับก็จะฟังทันจากคนที่บ้านฟังก่อน
ครับ
จะเป็นคุณแม่จะเป็นคุณยายนี่ถ้าคุณยายผมอยู่เขาต้องดีใจมากนะวันนี้ใช่เผลอๆจะมาด้วยนะแต่พอดีแกไม่อยู่แล้ว
โอ้ จุดจุดธูปจุดธูปจุดธูปเขาจะได้ยิน
ครับ ครับผม นั่งนี่นะยายจ๋าครับ
พ่อรู้ไหมว่าพอพอชวนว่านมาร้องเพลงแล้วอะมีเรื่องหนึ่งที่ว่านเรียกคอมเมนต์มาเลยว่าต้องทำสิ่งนี้ได้คือต้องมาร้องเพลงชำมะเลียง
อะไรอ่ะ โอ้โห
อ้าวจริง้พ่อ
โอ ชำมะเลียงนี่มันสี่สิบกว่าปีแล้วนะลูก
เพลงนี้มันประทับอยู่ในหัวใจผมมานานแล้วครับบังเอิญว่ามีอยู่วันหนึ่งอะผมเริ่มเข้าสู่เส้นทางพวกแผ่นเสียง
ครับ
ก็เริ่มซื้อแผ่นเข้ามาฟังที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
โอ้
เอ่อมีอยู่กระบะหนึ่งเป็นกระบะแผ่นเสียงมือสอง
อืม
เออ
ปึ๊บแผ่นนี้ไม่คุ้นเลยหน้าปกเป็นรูปต้นไม้ชนิดหนึ่ง
อ๋อ
ดูเป็นแบบเป็นงาน contemporary art
เออ
หน้าปกไม่ใช่รูปนักร้อง
ตอนนั้นรู้ไหมว่าต้นอะไร
ไม่รู้เลยแต่ว่าข้อดีคือข้างหลังอะปกติถ้าทำแผ่นทำปกเทปปกซีดีปกแผ่นเสียงเนี่ยเขาควรจะเล่าเรื่องอัลบั้มนี้
จะดูเครดิตไปนะ
มีที่มาที่ไปอย่างไรอันนี้ไม่เลยครับด้านหลังเขียนต้นไม้นี้คือต้นอะไร ขึ้นที่ไหนมีประโยชน์อย่างไรดูแลยังไงผมว่าเฮ้ยอินดี้ แผ่นนี้อินดี้แล้วก็เลยทดไว้ในใจว่าอ๋อจริงๆแล้วถ้าไม่ใช่หมวดของดีอิมเนี่ยคุณวินัยเนี่ยเป็นคนอินดี้
อืม
เพราะหน้าปกเขาเนี่ยเล่าเรื่องอะไรก็ได้แล้วก็เอารูปตัวเองไปไว้ข้างหลัง
อ๋อ
พร้อมกับผู้หญิงท่านหนึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้จักตอนนั้นแต่ว่าซื้อกลับมาก่อนครับซื้อกลับมา
อ่า
ครับครับ
ก่อนเพราะว่าได้ยินเพลงของอ่าคุณพ่อเนี่ยมามานานแล้วแล้วก็เอ้ยแผ่นนี้เราลองมาฟังดูมันก็ไม่ได้แพงมากตอนซื้อมาครับสรุปพอวางลงไปบนเครื่องครั้งแรกหูมันเพราะมากเพราะแบบฟังซ้ำได้เรื่อยๆต้องเอาเข็มยกกลับมาที่เดิม
แล้วสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นอนาล็อกมันจะมีความกลมกล่อมนุ่มนวลฟังแล้วอุ่นอุ่นนะ
อุ่นครับอุ่นแล้วก็กลายเป็นแผ่นที่ผมเปิดตอนเช้าเหมาะมากชงกาแฟแล้วก็ปล่อยเพลงรันไป
พูดมาถึงตรงนี้แล้วเอาแผ่นมาให้ดูเลยดีกว่านี่
นี่ ได้เลย
นี่
ที่พูดมาไม่มีอะไรเกินกว่าเหตุครับนี่ด้านหน้าดูดิเนี่ยหน้าปกแบบ
ครับนี่ นี่
จะใช้คำว่าอะไรอ่ะอินดี้
อินดี้อินดี้อย่างเงี้ยแล้วต้นไม้จะโตเนาะ
อ่านึกว่าเป็นเพลงแบบกสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติอย่างนั้น
<laughs>
แล้วด้านหลังอันนี้โทษทีนะซองมันเริ่มจะเปื่อยไปตามกาลเวลา ชำมะเลียงบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าคืออะไรชื่อนี้ไม่ค่อยคุ้นนักเพราะชื่อนี้แทบถูกลืมเลือนไปแล้วตามพจนานุกรมระบุว่าชำมะเลียงหรือพุมมะเรียงเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง มีรสฝาดฝาดเมื่อทานแล้วจะติดปากติดลิ้นมีสีม่วงดำ แบบ ปกเทปเขียนอย่างนี้ได้เหรอหนังสือเรียนเกษตรหรือเปล่า
นั่นนะ
นี่แต่ว่าที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอ่ะเอาละกันเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยสามสี่พารากราฟเนี่ยมาเขียนถึงนักร้องแค่ตรงสุดท้ายคราวนี้ก็มาแปลกอีกเช่นเคยคือชำมะเลียงมอบให้นักร้องขวัญใจวัยรุ่น
อ่า
อืม
วินัยพันธุรักษ์และก็คุณวนิดานภาพรขับร้องอีกเช่นเคย
ครับ
ท่านสื่อมวลชนที่เคารพพิจารณากันเถิดครับเพื่อความสุขของประชาชนคนไทยทั้งชาติครับนี่ยังไงแผ่นนี้แม่งเป็นแผ่นระดับชาติ
<laughs>
<laughs>
สุดยอด
อ้าวพ่อเล่าที่มาที่ไปเนี่ยเนี่ยทำไมอันนี้ตอนนี้คือยังไงพ่อหมายว่ารูปอัลบั้มคู่เหรองงอ่ะ
เอ่ออัลบั้มเนี้ยคือเจ้าเจ้าของเนี่ยก็คือคุณวนิดานภาพรคือเห็นลูกผู้หญิงลูกผู้หญิงคนนี้แหละฮะเขาต้องการจะโปรโมททั้งคู่นั่นแหละแต่ว่าแต่เสียงพ่อเนี่ยเป็นเสียงแปลกแล้วก็เพลงที่พ่อร้องเนี่ยเป็นเพลงที่รองจากสิ้นกลิ่นดิน
ครับ นี่แหละครับ นะครับ
ซึ่งคนที่แต่งเพลงนี้ก็คือคนคนเดียวกันที่แต่งเพลงชำมะเลียง
อ๋อฮะ
แล้วชู้ทางใจเนี่ยเขาก็คนคนเดียวก็ชื่ออีทอารี
คุณ อีสอารีเหรอครับ
อืม
ใช่อีทอารีนี่แหละเขาเป็นคนบ้านแพ้วเนี่ยสมุทรสมุทรสงครามนี่แหละนะครับแจ้ยังไม่มาเบิร์ดก็ยังไม่มามีพ่ออยู่คนเดียวในท้องตลาดแล้วเสียงพ่ออาจจะไม่อาจจะไม่เหมือนใครนะครับ
ครับ ครับผม
หมายถึงว่าในแผ่นแผงแผ่นเสียงนี่มีแต่จะมีแต่หน้าพ่อเลยนะยุคนั้น
อ่าพ่อไปดูแผงเทปก็มีแต่พ่อที่พ่อเป็นเป็นเป็นสิบสิบชุดเลย Impossible เนี่ยเล่นดนตรีอย่างเดียวพี่ต้อยเศรษฐาลุงต้อยของเราเนี่ยก็ก็เป็นแบบศูนย์หน้าของทีมฟุตบอลใช่ไหม
อืมตอนที่ว่านไปประกวด
ครับ
เอ เอฟ ก็ได้เจอกับลุงต้อยเรียบร้อยแล้ว
ก็ ลุงลุงต้อยแต่พวกเรา เอ เอฟ จะเรียกกันว่าอาต้อยแต่พ่อครับแล้วตอนนั้นที่พ่อออกแผ่นนี้ฮะแล้วเอารูปพี่ตองเขาไป
เออ ว่าไม่ใช่นี่รูปพ่อ
เอาเหรอฮะ มันมันละไม้กันขนาดนี้นะฮะ
<laughs> นี่สำเนาถูกต้องนะ
โอ้โห
เออใส่หนวดหน่อยก็ใช่อะใช่ตอง
โอ้เหมือนเลยฮะ
ไหนๆมาแล้วนี่
อ่ะมาลูก
โอ้นี่แหละครับมันเหมือน
พ่อ
อืม
แบบ
มอบ ให้ ลูกว่านไว้เป็น ที่ ระลึก โอ้
เป่าด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ลงยันมาแล้ว
ขอบคุณมากครับมีเป่ามนต์ให้ด้วย
เป่ามนต์ให้ด้วย
น่าขอบคุณครับขอบคุณสุดๆนะครับ
ครับลูกดีใจดีใจ
เหมือนจบรายการแล้วแต่ยังไม่ใช่นะฮะยังไม่ใช่นะฮะ
ยัง หายไม่ได้อันนี้กลายเป็นของของขลังแล้วจะมาพูดถึงเรื่องนี้นี่บ้างเพลงว่านที่พ่อจะร้องวันเนี้ย
ครับ โอ้ย
มีนัยยะอะไรอะไรอะไรสักอย่างไหมอยู่บำรุงเนี่ย
เออเออเออ
ตอนที่ทราบว่าจะต้องมารายการเนี้ยผมมาเกรงใจมากๆเลยนะครับคืออยากมาหาคุณพ่อข้อแม้ของรายการคือคุณพ่อต้องร้องเพลงหนึ่งเพลงของแขกรับเชิญด้วย
ครับ
ผมก็แบบชิปหายแล้วเอาไงดีวะ
นี่
โอ้
เขาเลือกของเขาเองนะ
เพราะว่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าสัดส่วนของของเมโลดี้มันแบบมันซอยๆเร็วๆเนี่ยแล้วคุณพ่อใช้คำว่าฉวัดเฉวียนเนี่ย
มันฉวัดเฉวียนมากเพลงเนี้ยก็ เออโอ้เอาเรื่องเหมือนกันว่าแต่ก็ทำได้
<laughs> เอาเรื่องเหมือนกันเว้ย
จะบอกว่ายุคนั้นพ่อเคยเล่าว่าเขาไม่มีหลบเสียงใช่ไหม
อ๋อเสียงหลบ
สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มันไม่เมโลดี้มันไม่กระโดดมากแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยมันต้องต่อเสียงให้ได้โดยใช้เทคนิคเสียงหลบหรือ head tone หรือว่า head tone ตามทฤษฎีเนี่ยถ้าเป็นเพลงของของไทยสากลเพลงลูกกรุงก็จะเป็นของสวรีปกาพันธ์เนี่ยสรวณีโพธิเทศที่ร้องแบบเสียงตรงแล้วมีเสียงหลบต่อมาเนี่ยอันนี้เป็นเทคนิคซึ่งหมายถึงว่าถ้าเป็นนักร้องอาชีพมันต้องฝึกตรงนี้ไว้เพลงสากลอย่างเพลงเพลงของคณะ
อืม
Stylistic
ครับ
You Make Me Feel Brand New เสียงหลบทั้งเพลง
อ๋อ
ตาดาดีตาดีตา
คือจริงๆผมถ้าถ้าได้มีโอกาสบอกคนฟังตอนนั้นผมไม่ต้องตามมา คือผมต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าผม ทักษะของการร้องเพลงของผมมันยังน้อยแล้วก็
อืม
เออ
พอโน้ตที่เป็นเสียงเต็มครับที่เป็น chest tone ดันไปมากกว่านี้มันมันไม่เพราะแล้วมันตันแล้วก็เลยลองดูซิปุ๊บอ่ะเอ้ยอันนี้สบาย
ใช่
เออมันเพราะมัน
กว่านี่หว่าขึ้นข้างบนไปเลย
ใช่ใช่
เพราะ เอ๊ะแล้วตอนว่านแต่งอยู่บำรุงนี่มีเขาโทรหาว่านไหม
มีตอนตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจเพราะตอนนั้นมันยังเด็กอยู่นะครับคืออัลบั้มที่มีเพลงอยู่บำรุงเนี่ยคืออัลบั้มที่สองของของชีวิตผมตอนนั้นก็อายุประมาณยี่สิบสามขวบตอนแรกในค่ายเราก็ประชุมกันกันหนักเหมือนกันว่า
ไหมที่บ้าน ที่บ้านนะ ครับ
มันจะเป็นอะไรไหมนะ
อ๋อ
อ่าเพราะว่ามันไปละไม้ไม่ใช่ละไม้อะมันคือ
เหมือน
มันคือเหมือนนามสกุล
มัน คิดไปตรงนั้นเลยเออนาม
มันคิดเป็น
เป็น
นามสกุลของ
นามสกุล
นามสกุลของบ้านผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ของ บ้านเออเออผู้ใหญ่
อ่า
ใช่ไหมครับด้วยความอ้าวความเฟี้ยวของเราความห้าวของเรา
ครับครับ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ภาษาไทยเป็นของทุกคน
อ่า
อ่าคำนี้มันมีความหมายที่อบอุ่นจะตายไปครับก็เลยอ่าลองดูปล่อยไปเลยผ่านไปสักสองสามวันที่เพลงปล่อยทางวิทยุไปแล้วมั้งครับมีเบอร์สวยๆโทรมาครั้งหนึ่ง
ไม่
อืม
รับสายปุ๊บใช่ พี่ฟังเพลงแล้วนะ ชอบชอบชอบโอ้ยเหมือนยกภูเขา สันกราคีรี
ผีมาลัยผีมาลัยออกเลย
ฮีมาลัยออกไปก้อนหนึ่งพรวดโอ้ยรอด
เพราะฉะนั้น เพลงนี้พ่อขอร้องด้วยนะว่าน
ได้เสมอครับ
จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง
อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันมีเธอหลับฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย
ถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉันถ้าเผื่อว่าหนาวก็บอกกันผ้าห่มฉันนะแค่อยากจะแพงไม่เป็นไร
ให้เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้ว่ามีคนหนึ่งไม่ไปไหน
ฉันยังไม่ไปไหนให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลมพับหลับเพลินไปกับฉัน
ถอดชุดเพื่อรุงพรังเห็นไหมรังเกียจฉันไหมปวดไหล่ให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี
ที่เหนื่อยก็คงหายดี
เพื่อกลับมาจากฝันดี
จัดยาให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำเมื่อวันวาน
เมื่อวันที่ฉันไม่มีใครมีเธอเท่านั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอจับเอาไว้
เอาความอ่อนล้าไว้กับฉันปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ
เมื่อเธอกลับฟื้นคือจากฝันเมื่อเธอได้แข็งได้แรงนั้นตื่นมาจะรู้ว่ามีบางคนกอดเธอไว้
ฉันจะกอดเธอไว้ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลมพับหลับเพลินไปกับฉัน
ถอดชุดเพื่อรุงพรังเห็นไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี
ที่เหนื่อยก็คงหายดี
เพิ่งกลับมาจากฝันดี
ให้ฉันดูแลเธอ
ได้ไหมให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที ก็มีแต่เธอที่แสนดีจะอยู่กับเธออย่างนี้ไม่ไปไหน
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลองพับหลับเพลินไปกับฉัน
พอทุพรุงพรังนั้นไหม รังเกียจฉันไหมนวดไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี
ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี
เออจะบอกว่าฟังเพลงว่านเนี่ยก็คือจะได้รู้สึกมีความกลิ่นอายของความเก่าๆ
อืม
แทรกอยู่ในเพลงของว่านแสดงว่าว่านฟังเพลงยุคเก่าๆแล้วมันมีอิทธิพลกับการแต่งเพลงของว่านอันนี้ถูกไหม
โชคดีที่ที่บ้านนะครับ อย่างคุณแม่เนี่ยจะเป็น music lover
อ๋อ
เล่นดนตรีไม่เป็น ร้องเพลงก็พอได้แต่ไม่ได้ร้องจริงจังไม่ได้เพราะ
ครับ
แต่ว่าเขาฟังเพลงเยอะมาก
ครับ
มันจะมีเทปคาสเซ็ตแบบ เต็มไปหมดเลยครับ ผมก็เลยโชคดีว่าเออเราก็สามารถแบบหยิบแล้วก็เอาใส่ซาวเบลไปโรงเรียนม้วนหนึ่งบางทีเราก็หยิบผิดหยิบถูกอุ้ยวงนี้ก็ไม่เคยฟังก็เท่ากับอ๋อก็เปิดประตูไปหลายๆบานนะครับ
ทำให้ว่านอยากเป็นนักแต่งเพลงเกี่ยวไหม
จริงเกี่ยวครับเกี่ยวเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับพอมันเป็นคาสเซ็ตใช่ไหมครับมันจะมีเวลาให้เราได้คลี่หน้าปก
อืม
ออกมาอ่านว่าไล่เถิบขึ้นไปข้างบนซิเอ๊ะผู้ประพันธ์คือใคร
อ๋อเป็นคนอ่านเครดิต
เนื้อร้องทำนองเรียบเรียง produce อย่างเงี้ยแบบเฮ้ยคนเหล่านี้เขาเท่มากเลย อีกม้วนหนึ่งเอาชื่อนี้ก็มาอีกแล้วเอ้ยแสดงว่าเขาทำงานกับใครก็ได้นี่หว่ารู้สึกว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเท่
แสดงว่าอยากเป็นนักเขียนเพลงมากกว่าเป็นนักร้องเหรอครับตอนนั้น
อืม
ใช่ครับตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ครับ
พ่อรู้ไหมตอนออดิชั่น เอ เอฟ อ่ะเขาร้องเพลงตัวเองให้กรรมการฟังปกติเวลาจะไปออดิชั่นคนก็จะร้องเพลงที่ฮิตฮิตใช่ไหม
กรรมการเขาหู หูถึง หูถึง เขาก็จะดู เอ่อ คนนี้มีของนะ
ไม่แน่ใจว่ากรรมการเขาใช้คำว่าหูถึงหรือไม่เขารำคาญมีสองอย่าง
<laughs> กรรมการเขาก็ไม่เอาเราเข้าไปแล้ว <laughs>
อะไรเพลงอะไรวะ โอ้ไปไปพอแล้วพอแล้วอย่างเงี้ย
เพลงนั้นที่ร้องนี่ตอนนี้ก็คือ
เขียนเอาไว้ตอนประมาณม หกอะครับมันก็ไม่ได้ดีอะไรหรอกครับก็เคยเอาไปทำเป็นเป็น
ครับ
master เนี่ยแล้วก็ไปปูผ้าขายกันในงาน Fat Radio เลยยังไม่ได้เป็น Cat เลย Fat Fest ที่สวนสยามครับ
อืม
อืม
ปีสักสี่เจ็ด
แต่สิ่งหนึ่งนะที่ว่านที่ผมแบบรู้สึกว่าผมเพลิดเพลินกับเพลงว่านเลยคืออะไรไหมเห็นเพลงว่านปุ๊บอ่านชื่อก่อนมันจะเป็นสิ่งที่แบบ signature ของว่านเลยว่าชื่อเพลงของว่านเนี่ยว้าวแทบจะทุกเพลง
ชื่อเพลงมันเหมือนหน้าปกคือไม่รู้หนังดีไม่ดีแต่ว่าขอหันมามองหน่อย
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยเอาชื่อเพลงอ่ะให้มันแบบเกี่ยวมั่งไม่เกี่ยวมั่งกับกับตัวเนื้อเพลงก็ได้แต่ว่าเรารู้สึกว่านี่มันคือไอเดียของมัน
จักรวาลชุบแป้งทอดเนี่ยผมเห็นปุ๊บหิว
อ๋ อ ครับดีจังครับมันก็แปลกขึ้นเรื่อยๆครับอย่างอัลบั้มเนี้ยครับที่เพิ่งเสร็จไปเนี่ยมีเพลงชื่อว่าคนที่ไม่ใช่บังกระสุนให้ก็ว่าเสือกก็เนื้อเพลงไม่ได้มีอะไรมากมายเนื้อเพลงมันก็แค่แบบเราเป็นคนที่ไม่ใช่เขาก็ไม่เลือกเราอยู่ดีแต่ถ้าไม่งั้นชื่อเพลงว่าคนที่ไม่ใช่มันก็อาจจะปกติไปหน่อย
เออ
ก็อย่างมีเพลงหนึ่งเป็นเพลงปิดอัลบั้มครับชื่อว่าชาธนกฤตเหมือนผมเขียนเอาไว้สำหรับงานศพตัวเอง ก็เหมือนชาปนกิจนั่นแหละแต่
<laughs>
อ๋อ
ว่าก็แล้วก็แบบล้อๆกันไปเป็นชาธนกฤต
อ่าร้องเพลงแต่งเพลงเล่นละครด้วยนะ
อืม ครับ ก็เล่นครับก็เล่น
เออจริงๆถนัดชอบไหมเล่นละคร
จริงๆไม่ถนัดครับในในเบื้องต้นแต่ว่าพอได้ได้ทดลองด้วยตัวเองแล้วเนี่ยกลายเป็นว่านี่คืออาชีพนักแสดงเนี้ยมันเป็นอาชีพที่ มีคุณค่าและมีเสน่ห์มากเลยนะการที่เข้าไปอยู่ในการเป็นตัวละครหรือบทประพันธ์สักสักเรื่องหนึ่งอ่ะมันยากมากเลยสำหรับคนที่ไม่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะครับ
อืมน่าจะเหมือนพ่อเลยคุยเรื่องเดียวกันเลยเนี่ย
มันเป็นอาร์ตนะมันเป็นอาร์ต มันเป็นศิลปะนะเวลาที่เราอยู่
ใช่ครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์เพราะว่าแบบอย่างอย่างการไม่ใช่มันไม่ใช่แค่การอ่านบทและจำเข้าไปพูดอะหรือว่ามันก็เหมือนร้องเพลงอะมันต้องซ้อมจนหรือว่าอ่านจนเข้าใจแล้วก็ให้กล้ามเนื้อมันจำแล้วก็ลั่นออกไปด้วยธรรมชาติของมันเอง
ครับ เข้าเข้า
ใช่ใช่ใช่ไอ้คำว่าลิเกถูกถีบเนี่ย ไอ้คนข้างหลังก็ถีบถีบไปเลยไปไอ้เนี่ยพอหน้าเวทีปั๊บก็ถึงเวลามันก็แบบแบบก็เรียกลิเกถูกถีบ
คือถูกถีบไปปุ๊บ อีกอย่างหนึ่งที่ว่านทำนี่น่าสนใจมากเป็นแบบทำช่องของตัวเอง
ครับ อ๋อครับ
มีรายการหนึ่งพ่อผมแบบชอบมากเลยเป็นว่านเขาซื้อรถบ้านแล้วก็ให้พ่อแม่ขับไปเที่ยว
อ
โหว่านืเล่าให้ฟังสิชื่อ
ม
ก็จริงๆชื่อรายการนะครับมันคือไวทองลองอโกใช่ครับก็คือคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยเขาเขามีกิจกรรมที่เขาชอบทำร่วมกันก็คือออกไปเที่ยวรถทริปขับรถกันไป
รายการ
ครับ
บางทีไปเขาไปหลายวันเขาไปกันแบบแปดวันสิบวัน
ฮะ
เขาบอกปลายทางนะสมมติว่าจะไปเชียงใหม่
อ๋อครับ
เออ
จะไปเชียงใหม่แต่ว่าเขาไม่ได้ตีไม้เดียวถึงเชียงใหม่ขับไหวแค่นี้ก็จอดตรงพักตรงนี้หาที่พักใช่ครับ
เออเออ อันเนี้ยอันนี้ก็
แต่คราวนี้ผมก็เห็นว่าแบบเหมือนเดี๋ยวนี้มันก็มีพวกเทรนด์ของการแคมปิ้งรถ camper van อะไรมันมันก็มาแรงด้วยแล้วแบบเขาก็แอบไปดูกันมาด้วยความที่ราคามันก็แบบสูงหน่อยครับเขาก็แบบไปดูไปยังไม่เอาไม่
อืม
แต่ผมรู้สึกว่าเนี่ยอาจจะเป็นความฝันครั้งท้ายๆของอ่าวัยผมไม่รู้ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าใครจะไปตอนกี่ขวบนะแต่ว่าผมก็เลยลองไปซื้อมา
ครับ
แล้วมันตอบคำถามหลายอย่างครับหนึ่งเลยผู้ใหญ่เนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ยบ่อยปวดฉี่บ่อยอั้นไม่ได้ด้วยซ้ำ
อ๋อ
อืมถูกถูก
ไอ้นี่ก็คือจบเลย
ถูกถูก
ฉี่ในรถ
ครับ
อาบน้ำ
อ้อ
มันมีมันมีห้องมันมี
อึ ก็เอาก็ว่ากันไป
ฉี่อึในรถ
แล้วก็ที่พักไอ้ที่นอนเลยมันก็ก็สะดวกสบายค่อนข้างโอเคอย่างเงี้ยครับก็เลยอ่ะงั้นก็ขึ้นเป็นรายการหนึ่งอันแล้วกันแต่รายการเนี้ยผมไม่ได้คิดว่ามันจะต้องสำเร็จอะไรครับคิดว่ามันเป็นเหมือนไดอารี่เล่มหนึ่งที่ผมจะเก็บไว้ดูได้ตลอดไปแล้วต่อไปสมมุติมีหลานมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
สมมติไม่ทันกันมันได้จบประเด็นนี้ไปว่าไม่ทันเลี้ยงเพราะว่าเดี๋ยวเปิดให้ดูแบบเฮ้ยทำไมปู่ย่าเราแม่งเท่ขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โห
อ๋อ เฟี้ยวเฟี้ยว
เป็น voyager เนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์
เหมือนเหมือนพ่อทำรายการเนี้ยก็คือเหมือนเชิญคนมาเป็นไดอารี่ว่าแบบเออครั้งหนึ่งเราเคยมาเจอหน้ากันมาพูดคุยกันในระหว่างที่เรายังจำเรื่องราวต่างๆได้เออแล้วพ่อแม่ก็เป็นพิธีกรแบบเฟี้ยวเลยนะแบบคือแบบโอ้โหแบบ
ใช่ครับ ผมว่าถ้าเกิดมันเป็นรายการแบบที่มันเป็นธรรมชาติตัวเขาเองอ่ะ
อ๋อเขา
มันจะง่ายเพราะมันมัน
อืม
no script เลยครับ
ไม่มีสคริปต์
ไม่มีเลยครับ
นี่ก็เหมือนเราคุยกันนี่แหละ
ใช่ครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเพราะถ้ารายการนี้มันเป็นแบบคุณพ่อก็คุยสนุกแบบนี้อยู่แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เออผมก็มีสคริปต์ เอาไปไปไปนั่งรถบ้านเกือบบ้าน
ไปได้นะครับเนี่ยไปพันทิปนี่แหละ
ส่งกลับบ้านผมคืนด้วยนะ
กลับมาผมพระเต็มเลยนะ
เออไหนๆเนี่ยพ่อก็เอาเพลงอยู่บำรุงของว่านมาร้องแล้ว
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราก็มีของที่จะมาบำรุงว่าน
อืม
ฮะ
ผมหยิบเอง
หยิบเองด้วย
นี่เลยคร
อ๋
ั
เอ
บ
อ
อ
นี่
กาแฟสวอันนี้เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่นะครับดื่มดีนะครับไม่มีเพิ่มโรคอะไรเลยเพราะว่าเขามีสารสกัดจากโสมนะฮะเห็ดหลินจือมีประโยชน์ทั้งนั้นแบบของที่มีประโยชน์ยี่สิบแปดชนิด
ครับ โอ้โห
Wow.
ครีมเทียมก็ไม่มีเพราะเขาใช้แบบน้ำมันรำข้าวแทน
อืม โอ้ครับ
หวานมันอร่อยมีประโยชน์เหมาะกับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ได้ครับใครที่ชมอยู่นะครับอยากจะลองสว Coffee Plus ยี่สิบแปด ก็ไปซื้อหากันนะครับสวที่ว่าเนี่ยไม่ใช่สูงวัยนะครับคือสวยวันสวยคืนครับ Very good ครับ
<laughs>
กลับมาจากฝันดี